มีตากันเป็นทุกข์ตามีหูจมูกลิ่งกายเป็นทุกข์บัดส่วนเพราะทั้งหมดนี้เป็นก้อนแห่งความทุกข์โมเมตนต์แนวเป็นแต่สอ่อนอ่อนซ้อนเลยร่างกายเฮ้าที่บอกมันฟังอยู่บ,บ่อยๆว่าเป็นห้างโลกเพราะฉะนั้นมันสามารถเสียดแทงทุกข์ ขุ้มขนได้เลยจากโลกเอียงตโลกเอียงจนนับหลงแมนตัวคันเท้าสิิรยมาแต่เกิดมาเคยป่วยจากเถื่อนับได่บอเป็นวัดจากเถื่อไอจากเถื่อไขาจากเถือ เป็นต้นมันพิลึออกอลี่ใจญาิโยเหมยจ้า,จาทีนาะจะว่าแมยายพ่พ่นตังกระทู้ให้หลวงตาว่าวนี้นปีนี่รงตาบ่าค่อยเห็นหูุงปนันใดพนะหลวงตาก,ก็เลยนี่แมยายพ่พ่นตังกระทู้ให้อันนี้คือสัจธรรมอันนี้เป็นสัจธรรมจ้าทีนาะ เอามือลงสาบริเทศดอกมันจังมื่อย <laughs> นั่งสบายสบาย <c oughs> จังที่นะ <c oughs> ว่าสรุปอีกเทื่อหนึ่งสะว่าเพื่นโลกมนุษย์นี่ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งจะมีความสุขที่แท้จริงได้แต่ความสุขที่จอมปลอมผู้จักจอมปลอมบ เราบรนฟังเนาะสมมติบาเห้านางนางแหลกแหลกแมนบ่โอ้ไข่อยู่พันน่ะแมนบ่มีแห้งนั่งไปนั่งมาบวนแต่พ่อโดนบันไนสีเศอยเมื่อยเ,เห็นบ่เมื่ออะไรเัีบ่พ่อเจ็บอีกปวดอีกเห็นบ่อันนี้ราวสุขที่จอมปลอมบัานี้ เฮาก็ะเลยผิดแมนบอกระเลยผิดไข่แน่แมนตัวบ้ันได้โดนเมื่อยอีกเห็นบอก่เพล็กไสเพกขวายูย่หันทนบดายอีรีบันนี่ลูกจงหน่อยซะพนันว่าเพราะลูกปรับมีแห้งเยาวแต่บ้านได้โดนเมื่อยอีกอยากยางขนไดยางผมว่ามีแห้งแมนบอ,อ หัาง,งโดนไปตัวไปเจ้านอยกูเมื่อยง้อมานางหม่องเก่าเห็นบ่าตายโบราณโบราณวะวังยาหันนางพ่อลมพ่อตายแล้วเป็นอย่างจะมาอยากนางอีกมันเนีอาไปมากเฮ้ยคันเดีนอนก็จะมีแห้งพอนะเอานอนจนั้าน่อยความนอนลงใครเนี่ยแมนบ่ มนันอนไปนอนมาคู่ขาบางพันเมื่อยขาเจ้านก็เหยียดบ้างคู่ไส้กุ้พิกขัวพริกไส้กอ็อยู่ยังสิแหละ่ะเอาไปเอามาพิกกับเมื่อยคู่กับเมื่อยสู่นางบได้ยพะนะวางยาหน,าน,านังแล้วมันเกือบตายแล้วเป็นยังบลาบจะเถื่อบบเคสจะเถื่อโบลานมาเด้นี่ก็มันน่งอีกไข่แน่อีกเจ้านก็ปวดอีกก็ไปอีกแหละ บิดมือหรอ,อยู่จังสีเห็นบ่ชีวิตทุกชีวิตทางโลกเป็นจังสีหยาดโยมเพราะฉะนั้นหันผู้ใเจ้าก็เลยแสดงทาไหวทำอย่างไรเราจึงจะไม่เป็นทุกข์บันว่ามองสรุปแสดะพร,ระงตายิีเปเทศอยู่ใครอยู่พันแหลวไว้กเ็เลยมาก,ก่อน เพิ่นฉลองผัดแค่จังไหนเข้าจที่บบเป็นถูกพระพุทธเจ้าพระาจัรไว้ต,ต้องเฮ็ดบุญสะลระกรส่างบุญส่างกุศลให้มันสีสมบุญณ์จังน้อยให้มันหลายขึ้นหลายขึ้นจังน้อยบุญนั่นแต่ว่าบุญบบแมนกุศลใด แมนมาเหลือนเดียวกันบุญกุศลฮะเอาฟังเนาะจังว่าผู้ใดมาเยี่ยมวัดหลวงตาก็สิถามเสก่อนว่าเฝ้าบบอยมขันย้อมบ่าฝ้าหลวงตาเออเออเออาขันฝ้ากะเมื่อเสก่อนจังมากมาก็ว่าชนะเนาะเนี่ยฝ้าว้ย ขันผูใ้ใดว่าบ่เฝ้าขันบ่เฝ้าก็นสนทนาร้ำจังน้อยเนาะหลวงตาว่าเอาถามเนี่ยเฝ้าบ่ <Wow. S 1> เออขันบ่เฝ้าก็คุยกันจังน้อยพอจเว่าวมันฟังว่าเฮาจะได้เงนว่าบุญกุศลแมนบ่ <Yeah. S 1> บุญบ่แมนกุศลกุศลบ่แมนบุญขันแยกเดอ้บอบ่แมนได้เฮาไปสไก็กระสงสวาไปวัดแต่ลเมือม้อละเมื้อ ไปห่อกัถวายท่านแมนบอเอาพัฒทหารบ้างเอาัจจัจบ้างต่างๆตามเหตุอันควรแล้ะห่ากับเมื่อเฮจัสันแลวกาบพากาบเมืา,าง,งเรียบร้อยแล้วก็รับจิตรับพอ่อแล้วก็กับอันนี้ได้บุญญาติโยมแต่บุหันได้กุศลขั้นเทศจังสี่หอดมือไเว่าวสิสน,นาะมันจังจบ ก็ได้บุญอย่างเดียวบ่ได้กุศลเห็นบ่กุศลคืออย่างบุญคืออย่างฟังสันสันกติๆเตก,ตกเอ้ยลองตาบอกไปเอาอันหันไม่ตุ่มมาก็อบอกมามจมูเสานะั่แหละอันนี้พ่นเปิดบ่เป็นก็เลยใส่บ่ค่อยใด เพิ่นเสือมาจากมาสุดสมใจเพิ่นเปิดคำว่ามีผู้เปิดเปลี่ยนก็ยังใส่บ่เปลี่ยนไม่ไงไปกุมตีทหหรนัวหนีที้แท้เจ้าของบ่เปลี่ยนเือก็ตำหมักฮงเจมันบ่แซบมันก็บ่แซบก็ะตำบ่เปลี่ยนแต่ว่าก็เป็นอยู่ได้เหละต่ำจังสี่เพิ่นว่าอันนัดเพิ่นบ่ต่ำาจื่อๆอบุคัได้เป็ี่นแมนบ่ อยากให้มันแสบเป็นปเซปลาแดกโพดมันก็เลยเข้มอยากให้มันแสบเป็นหมากน่าใส่หลายโพดมันเป็นจมแม่นตัวอยากให้ปลาตะมงังหงษ์แสบแใสใสน่อยหน่อยน้ำปลาเปเดะกัมันก็เลยจางแม่นตัวก็เลยบ่แสบอันนี้ว่าคนบ่ปิน่นบ่รัดเอาเ <c oughs> นาะ บุญคือความอิ่มใจจื่อไว้เดอความอิ่มใจความสบายใจแช่มชื่นเบิกบ,บานใจสุขใจนั้นคือบุญเห้าวไหวพาธรรมะสมมต์กะดะบุญจังจีินะกูศสน่บแมนตัวนี้เลย กุศลค,คือความเข้าใจในธรรมบัญพินาคันผูใ้ใดเหตุแต่บุญเหตุแต่นี่หอดมือเท่าคันกุศลบกเกิดยังเป็นถูกแน่อยู่ไหนเห็นปะเป็นทุกเรื่ององีหอย่างทุกข์เพราะผมงอกก็มีแมบ่บมาแมบ่บา พราะบางคนจะยอมเอาผมเป็นทูกหลายบาดทั้นมันปรงออกมาได้สองสีเห็นบ่แม่นบอเอาฟังเอาฟังเนาะเอาถามในบันนี้ดีใจบอที่เขาได้เกิดมาเป็นคนดีใจบอ ว่าต่างๆบางสาธุดีหรอเนอทุกชีวิตเกิดมาต้องผมหงอกดีใจบอโมแมนต์ได้ว่ามองหันไม่ให่ฟังดีใจไหมที่เราทุกคนจะได้ผมหงอก อ้ลลนี่มันจำาบเบาแห้ง <c oughs> เอาฟังใหม่เนาะดีใจไหมที่เราทุกคนจะได้ผมหงอก <c oughs> ฟังเนาะสมมติว่าผมหงอกแล้วนี่มีผู้อยากแต่งงานนั่บ เห็นบอล้วเพราะฉะนั้นเบาจะไหนกับโบแมนเอาห้ซื้อๆยังบบอยากเอาอยู่หายซื้อๆยังว่าบบเอาเห็นบออันนี้ความจริงแด้แมนบอจะว่าบางเถอาลงตาไปเทศเพิ่งกว่าดีใจแม่โยมที่เราจะได้ผมหงอก พอออกูนหนึ่งเป็น่าดีใจครับหลวงตาหลวงแมนบ่แมนอยู่ครับแต่งงานเลยบ่พอออกแต่งแล้วใส่เลยเมียนั่งทั้งขาเพิ่นไปชมโพดน้ำกันนะคนกระลายเติมหลวงตาเบิ้งคือบ่ใั้ไล้มีหงอกจังเสร็จนะทวัสัิ์เมียเนีหยคือแต่งงานคันพอออกมาคนผมหงอกดีใจเมื่อผมหงอกมันต้องบอกสุทธทีรักว่าน้องพี่ไม่เหมือนใครนะ น้องผมหงอกทุกเส้นเมื่อใดพี่จึงจะยอมแต่งงานกับน้องแมนบอแมนบอแมนบอโซเฟอร์จังว่าไผ่ว่าในลูกตาก็บบอเสืออย่าว่าวัวสินว่าแมนหนอ บอเป็นอย่างอันนี้เว้าส่วนร่วมของโลก <c oughs> อ้าวันีอสองไอ,อ้คนเดียวนี่ดีใจไหมที่เราทุกคนทุกคนนะมีโอกาสตานฟ้าฟางบอดหูหนวกตึงฟันหลุดฟันล่วงดีใจบ่ฮะ<อ>หลวงตาถามเธอแหลกว่าสาธูแมนบ่ ดีใจเกิดมาเป็นคนแมนบอเอาต่อไปฟังอีกได้ระจบไหนนอกจากนั้นทุกชีวิตเกิดมาไม่ว่าชาติใดภาษาใดฝรั่งมังค่าจีนแขกเยอรมันอังกฤษญี่ปุ Kinder> ่นลาวไทยขคเนมรเป็นต้นจะเป็นพระราชาพระราชินีทั่วโลกเป็นมหาเศรษฐีเป็นนางงามจักรวาลก็ตามเบิร์ดสุขคนเบนโลกเนี่เกิดมา ทุกชีวิตต้องร่างกายนี่ทุกคนสะพรั่งพร้อมไปใยเส้นและเอ็นย่อนยานตูงเตงตกกระดีใจบ่บเห็นบอหน <c oughs> านี่แหละจังหวะลุงตาว่าเป็นตลุ่สมศาสตร์คน อ้าฟังบันนี้ขอหนึ่งวันจะจบหนึ่งนี้ยังเอกบทหนึง่งดีใจไหมที่เราทุกคนเกิดมาจะต้องอ่อนเปรียร้ยเพียแรงลงตามลำดับเหนื่อยลงเหนื่อยลงเกิดดนเท่าไหรแหงเมื่อยแมนบอล่องหาชิปอล่องลอยปี่บางทีเหรอที่ยางได้บอ่เหนื่อยลงเหนื่อยลง จนเดินก็ไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งไปนั่งมากูนั่งก็ได้นอนติดเสือติดหมอนหายใจกระเพวกระเพวจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพดีใจบ่บโลกมนุษย์ใดนี่นเห็นบ่คันผัวเป็นคือหลงตาเว้านี่หายใจพังาบพัพงาบ เมียพอเลยว่าพ <uring ING hyster ia> no. ่อชื no. windows, mother, ่นใจมากมามี่นาอขันเมียว่าจะใส่ขันผัวอย่างนี้ก็หูคจอกเจ้าชีกุ๊บก็นชีวาจ้าชีวแล้วน้องมึงมาซ่อมเติมคูบอกกันชีวาอีกบัานี่เมียคันเป็นคือว่ามัเนี่ยกะผัวเลยววะ แม่ชื่นใจมากแม่เมียผมหายใจถิ่อยู่มีบ่ลได้โลกเออเห็นบออันนี้คือทุกชีวิตต้องได้เสมอกันทั้งโลกขอเดี๋ยวเด้นี่ฟังข้อที่สองบันทุกชีวิตเกิดมาต้องเจ็บต้องปวดปวดตาปวดแข่งปวดขาปวดหูปวดฟันปวดเส้นปวดเอ็นปวดไปตามตนตามตัวดีใจบอ เห็นบ่แมน,นจจบ่บ่แมนมันเจ็บนะดีใจบ่วเวลาเจ็บ,บเห็นผัวโอ้ยจะไม่คอยปวดชื่นใจพ่อเมียย่มีบ่หนอข้าลูกได้ยันถึกสันยังบิโด,ดกเห็นบ่ เอาเาสันส่นๆได้นิ่บาเบาเง้ยาวมันอยกข้อที่สองยังเบเิชได้ร่างกายทุกคนในโลกชาติใดภาษาใดเป็นรังแห่งโรคมีผิวหนังก็เป็นโรคผิวหนังมีตาก็เป็นโรคตามีตัดเป็นโรคต,ตัดแมนบอมมีตาเป็นโรคตามีหูเป็นโรคหูมีฟันเป็นโรคฟันมี กระดูกเป็นโรคกระดูกมีกระเพาะอาหารก็ยังเป็นโรคกระเพาะอาหารแมนบอกมีลำไส้ก็ยังเป็นโรคมะเร็งในลำไส้ยอมเบื่อลงตาเป็นอยู่เดือนนี้ไปรับไปรักษาอยู่โรงพยาบาลมะเร็งโรกไข้ในแล้วอันนี้หมอพันธาบไ่ได้ผ่าตัดรักษาเอาบิดสามแสนไป ความจริงสี่แสนป่ายจะหมอก,กล่วยเพิ่นซอยหลงตาทั้งโรงบาลมาเลี้ยงเอกชน,นซอยแสนสองหมื่นกว่าบาทเห็นบออันนี้คือร่างกายเป็นห้างโลกดีใจบอ <c ười> ข้าไปตรวจแล้วว่าผัวเป็นโรคมาเล่งสม,มุิเมียหรือว,ว่าชื้นใจมางาพ,พอพอเป็นโรคมาเล็ง โอ้ยนมันก็บ่เป็นตะยูแลละแมนบอมึงอยากให้กูตายบอกชีวาอีกแมนบอปันนั่นไหนเอาสองข้อแล้วสองข้อที่สามทุกชีวิตเกิดมาใครก็ตามดีใจไหมที่เราทุกคนจะได้ตายดีใจบอบอบอสบ่ออยากตาย นี่แหละจังวาหลวงตารู้ตนศาสตร์คน,นแต่นแนว่าเนี่ยทานผนมาอยู่นำ้ำหลวงตาศัตุว์ศัตุยังให้เพิ่นได้ศึกษาจบด,ดีเอาไปเ้าไปสอนพอออกแม่ออกอยากให้ได้ตัวนี้เอาบ้านี้ทุกคนไม่อยากตายแมนบอแต่ว่าป่าช้ามีทุกหมู่บ้านแมนบอเงิดบอ <laughs> บ่อยากตายดเดี๋ยวนี้ฟังบันเน่เดี๋ยวนี้ไหนเพิ่นว่าล่าสมัยบ่มีเมนเพระนะมันต้องทันสมัยสะดวกในการตายเราสร้างเมนไหมเพิ่นพึกษาขันเบิดบันพึกษาทางบัดค้วนส่างบ่อยากตายได้นี่ไพซี่ออกแน่คอยออก พันหนึ่งมื <h <h Bundes Bundes ่นหนึ่งผู้ใดมีเงินไนหลายเฮ็ดดีๆโหลดเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของบ้านเฮาพุ่นน่ะแมนบอกปูแมนบอกว่าอยากตายเงิดบะสร้างแมนไว้เผากบหรือบอกเอาไว้เผากบบอกเอาไว้อบไก่บอกเอาไว้เผาปลาคอปลาดุก โมเมนต์เอาไวเผาคนคนคือผู้ใดคือผู้สร้างเมนนั่นแหละ mm hmm. เห็นบ่ถ้าเฮาส้างเองไดเทวดา่ได้มาสสังนด้เมนบ่ mm hmm. คันเมียอ,ออกก็เอาไวเผาเจ้าของเอาไวเผา,าเผาัาวผคันผัวออกเอาไวเผาเจ้าของเอาไวเผาเมีย เอาไวเผาพอเผาแม่เผาลูกเผาหลานเาผาปู่ย่าตายายเป็นต้นเห็นบ่ทุกชีวิตเกิดมาต้องตายสุดท้ายทุกชีวิตเกิดมาต้องแม่หยังตอบลุงตาเบิง้ง<า>นะตายแล้วเป็นหยังนี่แก่เจ็บป่วยตายแล้วไม่หยังบันี้บ่จักเห็นบ่ฟัง พรัดพรากนี่แหละกุศลนี่ตัวนี้ตัวกุศลเข้าใจในชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บป่วยตายแล้วก็พรัดพรากจากกันอะไกันแมนบอดีใจบอแต่ผัวตายชื่นใจพ่อเอากันม่นอเมียตายก็ชื่นใจไหม พอแม like ่ตายก็ช <resources toss ing> <t> ื่นใจคุณพ่อคุณแม่ลูกตายก็ชื่นใจนะลูกเห็นบอเอาถามเนี่ยเคยหายน้ำค้นตายบอเอาเมื่อนี้มาเยี่ยมวัดเดอหลวงตาฝากจากนี้ไปอย่าพากันหายน้ำค้นตายเดอฟังหลวงตาสิวันฟัง ขั้นเบาอย่างแง่หนึน่งนะั่นเป็นถ้าอายเด็กน้อยเด็กน้อยมันบบไห้เด็กคนตายผลแพนวาไปว่าแมนเหล่ามันบบจ,จะพ่วพันว่าผู้เจ้าของจะค่วงไปไห้ในะคนตายเงืงอกบอโงกว่าเด็กน้อยขั้นเบาว่านั้นดับเบิลโง่แมนตัวมันขึ้นมาจาคาานะค้นว่าเราไห้ขึ้นบอ ว่ากูจักอยู่แลยเป็นยังไ้เหตุอีหยัง